Where is your eye? Where is your eye? This is eye. This is eye. I use for looking. I use for looking. Where is your mouth? Where is your mouth? This is mouth. This is mouth. Mouth used for eating. Mouth used for eating. Where is your nose? Where is your nose? This is nose. This is nose. Not used for smelling. Not used for smelling. Where is your ears? Where is your ears? This is ear. This is ear. Ear used for hearing. Ear used for hearing.
สวัสดีเด็กๆทางบ้านทุกคนนะคะ พบกันกับครูนัน คุณครูนันทพัฒน์ศรีพุทธา จากโรงเรียนประชารัฐบำรุง จากที่คุณครูร้องเพลงไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ถ้าเด็กๆค่ะ ตั้งใจฟังเด็กๆจะได้ยินเลยว่า คุณครูร้องเพลงไปเกี่ยวกับอวัยวะของเราอะไรบ้างนะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปทบทวนอวัยวะต่างๆ ที่คุณครูได้ร้องเพลงไปก่อนหน้านี้กันนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ไปกันเลยค่ะ
Eye ตา Nose จมูก Mouth ปาก Ear หู
หลังจากที่เด็กๆได้ไปเรียนรู้มาแล้วนะคะ เด็กๆคะ อวัยวะอะไรของเรานะ ที่เอาไว้ใช้สำหรับการฟัง เวลามีเสียงอะไรมาแล้วเราใช้อะไรนะในการได้ยินเสียง เราใช้อะไรกันคะเด็กๆ เอ๊ะ เราใช้ตาหรือเปล่านะ หรือว่าเราใช้ปากในการฟัง ใช้อะไรคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ เราใช้หูสองข้างนี้นะคะ หูภาษาอังกฤษคือ ear ear หู เก่งมากๆเลยค่ะ หูเป็นอวัยวะที่ใช้ในการฟังเสียงนะคะ แต่เราจะสามารถแยกเสียงที่เราฟังได้หรือไม่นั้น เด็กๆจะต้องมีสมาธิในการฟัง เสียงเนี่ยเกิดขึ้นอยู่รอบตัวเรา เด็กๆสามารถแยกออกได้ไหมคะ ว่า เอ๊ะ อันนี้เสียงของอะไร อันนี้เสียงของอะไร เสียงมาจากทิศทางไหนนะ ซ้าย ขวา ตรงหน้า หรือว่าด้านหลัง ถ้าเรานะคะจะฟังเสียงให้ชัดเจน หรือรู้ตำแหน่งของเสียงนั้น เด็กๆก็จะต้องมีสมาธิใช้สมาธิในการฟังเสียงนั่นเองค่ะ คนเรามีหูสองหู หูมีหน้าที่สำคัญที่ใช้สำหรับการฟัง แต่ในการแยกแยะทิศทางของเสียงนั้น แท้ที่จริงแล้วเป็นหน้าที่ของสมองค่ะ อย่างที่เราทราบกันดีว่า หูของเรามีสองข้าง ถูกคั่นกลางไปด้วย หัวหรือว่าศีรษะ เลยทำให้การเดินทางของเสียงที่มาถึงหูของเรานั้นไม่เท่ากัน เราทราบกันดีอยู่แล้วว่าถ้าเสียงเดินทางมาไกล เมื่อมาถึงหูของเราเราจะได้ยินเสียงที่เบาลง ดังนั้นนะคะ เราเลยใช้ความแตกต่างในเรื่องของระยะเวลาในการเดินทางของเสียงและความดัง ใช้ในการแยกว่าเสียงที่เราได้ยินนั้นมาจากทางด้านซ้ายหรือว่าขวานั่นเองค่ะ เด็กๆเคยสังเกตกันไหมคะ ว่าเอ๊ะทำไมเวลาที่เพลงชาติขึ้น เราถึงได้ยินเสียงเพลงชาติพร้อมๆกัน ทั้งๆที่เรายืนกันอยู่กันคนละที่ นั่นก็เป็นเพราะว่าเสียงสามารถเคลื่อนที่ได้ทุกทิศทางนั่นเองค่ะ การที่เรามีสมาธิในการฟังเสียง จะทำให้เราทราบชัดเจนเลยค่ะ ว่าเสียงเคลื่อนที่มาจากทิศทางใด ดังนั้นเด็กๆนะคะ จะต้องหมั่นฝึกฝนในการใช้สมาธิในการฟังเสียงค่ะ
ต่อมาเรามาทำความรู้จักกับเสียงสื่อสัญญาณสำคัญต่างๆ เสียงสัญญาณมีความสำคัญกับคนเรามากมายเลยนะคะเด็กๆ อาทิเช่น เสียงไซเรนจากรถพยาบาลหรือว่ารถฉุกเฉิน เปิดสัญญาณเพื่อให้รถคันข้างหน้าทราบว่าเกิดเหตุฉุกเฉิน เสียงนาฬิกาปลุกเพื่อใช้ปลุกหรือแจ้งเตือน รวมไปถึงเสียงกริ่งประตูบ้าน เสียงสัญญาณเลิกเรียนของโรงเรียน เสียงสัญญาณโทรศัพท์ และเสียงอื่นๆอีกมากมายที่เด็กๆจะต้องนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน การเรียนรู้ของเรายังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะเด็กๆ
และในวันนี้นะคะคุณนันก็มีกิจกรรมเกมการศึกษาค่ะมาให้เด็กๆนะคะได้ลองฟังเสียงโดยการใช้สมาธิดูค่ะว่าเสียงที่คุณครูนันนำมาให้เด็กๆเนี่ยได้ลองทายกันเป็นเสียงของสัตว์ชนิดใด เดี๋ยวถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปเล่นเกมการศึกษากันเลยค่ะ
เด็กๆ ตั้งใจฟังเสียงให้ดีนะคะ
เอ๊ะ เด็กๆคิดว่าเป็นเสียงของอะไรนะ ได้คำตอบกันหรือยังคะ ใช่แล้วค่ะ เสียงเมื่อสักครู่นี้เป็นเสียงของสุนัขนั่นเอง เรามาฟังเสียงต่อไปกันค่ะเด็กๆ เด็กๆ ลองทายกันดูสิคะว่าเสียงเมื่อสักครู่นี้เป็นเสียงของตัวอะไรนะ ติ๊กตอกติ๊กตอกใช่แล้วล่ะค่ะนั่นก็คือเสียงของแมวนั่นเองเก่งมากๆเลยเดี๋ยวเราไปฟังเสียงของสัตว์ตัวต่อไปกันเลยค่ะ เด็กๆคิดว่าเสียงเมื่อสักครู่นี้เป็นเสียงของสัตว์ชนิดใดกันคะ เอ๊ะ สัตว์ตัวไหนนะ ใช่แล้วล่ะค่ะ เสียงเมื่อสักครู่นี้เป็นเสียงของช้างนั่นเองเก่งมากๆเลยเดี๋ยวเราไปลองฟังกันอีกสักข้อหนึ่งนะคะ เด็กๆคิดว่าเสียงสุดท้ายที่ได้ยินไปเมื่อสักครู่นี้เป็นเสียงของสัตว์ชนิดใดคะ เอ๊ะมีใครจะทายถูกไหมเนาะ ใช่แล้วล่ะค่ะเสียงเมื่อสักครู่นี้เป็นเสียงของวัว เด็กๆเก่งมากๆเลยค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับวันนี้เด็กๆเล่นเกมการศึกษามีใครทายถูกหมดทุกข้อไหมคะ เด็กๆเก่งมากๆเลยค่ะคุณนันขอปรบมือให้และในวันนี้นะคะคุณครูค่ะต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะเด็กๆสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
กิจกรรมหลังการเรียนรู้ให้เด็กๆฟังเสียงที่คุณครูเตรียมไว้ให้ จากนั้นวาดภาพแหล่งกำเนิดของเสียงที่เด็กๆได้ยิน และอย่าลืมถ่ายภาพส่งมาให้คุณครูและเพื่อนๆได้ชมกันด้วยนะคะ